สวัสดีครับ ผมยอดนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel InTrendMall ของเรากันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวสินค้าของแบรนด์ matador กันนะครับ ซึ่งก็คือ matador Hip Pack นะครับตัวนี้ ซึ่ง matador Hip Pack เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าแบบคาดนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะเอาไว้คาดเอวหรือว่าคาดอกนะครับ เป็นกระเป๋าที่มีความจุไม่มากนะครับ เหมาะสำหรับการใส่สัมภาระส่วนตัวเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์หรือมือถือนะครับ เน้นความคล่องตัวเป็นหลักนะครับ และที่สำคัญนะครับจุดเด่นของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับกระเป๋าของแบรนด์ matador ตัวอื่นๆนะครับ ก็คือสามารถพับเก็บได้เล็กกว่าฝ่ามือนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะพับเหลือแค่นี้เองนะครับ ส่วนสำหรับ feature อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับวัสดุของ matador Hip Pack นะครับ จะเป็น สามสิบ ดี Waterproof Cordula นะครับ ก็จะเป็นไนลอนคุณภาพสูงจากแบรนด์ Cordula นะครับ ซึ่งจะเด่นเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับ ความเหนียว แล้วก็คุณสมบัติที่สามารถกันน้ำได้โดยธรรมชาตินะครับ ในส่วนของเนื้อผ้าของกระเป๋านะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ากระเป๋าเนี่ยแช่น้ำหรือว่าถูกฝนตกในเวลานานๆเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะซึมตามตะเข็บหรือตามซิปนะครับ ซึ่งเขาก็ได้มีการใส่ซิปกันน้ำเพิ่มเติมมานะครับ ซึ่งทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถกันน้ำได้มากขึ้นนะครับ ต่อไปมาลองเทน้ำลงบนกระเป๋ากันนะครับ จะเห็นว่าน้ำเนี่ยก็จะเกาะกันเป็นก้อนนะครับ ไม่ซึมเข้าไปภายในกระเป๋านะครับ ก็จะเป็นคุณสมบัติของเนื้อผ้าแบบคอดูล่านะครับนี่ จะเห็นว่ามันก็จะเกาะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูช่องสำหรับใส่ของของ hip pack กันนะครับ โดยการใส่ของกันให้ดูจริงๆเลย ก็มาเริ่มต้นกันที่ช่องหลักนะครับ ที่เป็นช่องใหญ่กันก่อนนะครับก่อนอื่นเราจะเห็นว่าด้านในเนี่ยเขาก็จะมีช่องซิปเล็กๆหนึ่งช่องนะครับ ซึ่งจะใส่ถุงที่จะเอาไว้ใส่ hip pack ตอนที่พับเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เข้ามาในถุงใบนี้นะครับ ซึ่งตอนที่เราไม่ใช้นะครับ เราก็จะเก็บไว้ในช่องนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอยากจะแยกของนะครับ ใส่ไว้ในช่องกลางโดยที่ไม่ให้ปนกับของอื่นๆนะครับ เราก็สามารถเอาไปใส่ไว้ในช่องนี้ได้นะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลย แล้วก็รูดซิปเก็บนะครับ แล้วก็ hip pack นะครับ จะมีลูกเล่นตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ จะเป็นสายที่เอาไว้เก็บพวงกุญแจนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้หาพวงกุญแจง่ายนะครับ เอาพวงกุญแจเนี่ยเกี่ยวเข้ามาในตะขอของเขานะครับ นี่แล้วก็เก็บเข้าไปในช่องนะครับส่วนสัมภาระอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์หรือว่าขวดน้ำยาทำความสะอาดนะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปในช่องกลางนี้ได้นะครับ เห็นแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีความจุเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่องด้านนอกนะครับ ก็จะเอาไว้ใส่ของจุกจิกที่หยิบใช้บ่อยๆนะครับ อย่างเช่นพวกหูฟังนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็นอกจากจะเป็นซิปกันน้ำแล้วนะครับมันก็ช่วยทำให้ดีไซน์ของกระเป๋าเนี่ยดูเรียบนะครับกลืนไปกับผิวของกระเป๋าเลยก็จะมีความจุเพียงพอสำหรับใส่ของที่เราต้องพกพาเป็นประจำได้เลยนะครับ สำหรับการสะพายนะครับ hip pack ก็สามารถสะพายได้สองแบบนะครับแบบแรกก็คือแบบคาดอกนะครับถ้าคาดอกก็คืออาจจะแค่คล้องสายเข้าไปได้เลยนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับโดยที่หากรู้สึกว่าสายเนี่ยกระชับเกินไปนะครับหรือว่าอยากจะให้ยาวกว่านี้นะครับก็สามารถปรับได้นะครับเหมือนสายกระเป๋าปกตินะครับก็คือดึงรูดนะครับแต่ก็จะมีตัวที่ปรับได้อีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นจุดนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราใส่ของเยอะนะครับรู้สึกว่ากระเป๋าเนี่ยโป่งหรือว่าห้อยออกมานะครับอยากให้มันกระชับติดกับอกของเราเนี่ยจะมีตัวปรับอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยก็สามารถดึงให้กระชับได้นะครับโดยจุดที่เอาไว้ปรับให้กระชับเนี่ยก็จะเป็นสายเล็กๆแบบนี้นะครับตรงนี้อยู่ด้านข้างกระเป๋าบริเวณใกล้ๆกับหูกระเป๋านะครับทั้งสองฝั่งเลยนะด้านนี้เหมือนกันสำหรับการคาดเอวนะครับก็จะถอดสายออกมานะครับเพื่อให้สวมเข้าไปได้ง่ายนะครับนี่จะเป็น buckle นะครับแบบนี้ก็ ร้อยกลับเข้ามาแล้วก็ ติดแบบนี้ได้เลยนะครับสามารถปรับสายให้กระชับนะครับหรือว่าคลายออกได้นะครับพอเราปรับความกระชับได้พอดีแล้วนะครับอ่าแล้วก็จะปรับกระเป๋าให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับจะมาด้านหน้าก็ได้หรือว่าจะไปด้านข้างหน่อยนึงก็ได้นะครับต่อไปนะครับเป็นการพับเก็บที่เราเก็บถุงไว้ด้านในนะครับนี่แล้วก็ออกมาจะเห็นว่าเขาก็จะมีสายยึดเอาไว้นะครับไม่ให้มันหายไปนะครับสำหรับการพับเก็บนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องพับเป็นรูปแบบตายตัวมากนะครับก็จะออกแบบมาให้สามารถเก็บกระเป๋าให้ง่ายนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการพกพานะครับแต่ก่อนอื่นก็คือต้องเปิดช่องซิปนะครับแล้วก็ไล่ลมออกก่อนนะครับแล้วก็อาจจะใช้วิธีการม้วนเก็บนะครับ พอเรายัดเข้าไปจนเรียบร้อยนะครับตรงด้านบนของถุงเนี่ยก็จะมีหูรูดนะครับก็รูดปิดนะครับ เรียบร้อย ก็จะเห็นว่าพับได้ง่ายมากนะครับ สำหรับสีนะครับ hip pack เนี่ยก็จะมีจำหน่ายอยู่ทั้งหมดสามสีนะครับในตอนนี้ก็คือสี charcoal grey นะครับก็จะเป็นสีออกดำเทานะครับต่อมาจะเป็นลาย pop pattern นะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นลายพรางหน่อยๆนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นลาย leaf pattern นะครับจะเป็นลายใบไม้นะครับพื้นเป็นสีน้ำเงินตัวลายใบไม้เป็นสีชมพูนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Matador Hip Pack นะครับกระเป๋าคาดอกคาดเอวพับได้ของแบรนด์ Matador นะครับและสำหรับใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมของกระเป๋าตัวนี้นะครับก็สามารถลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับในคลิปต่อไปเราจะมารีวิวสินค้าอะไรกันก็สามารถติดตามกันได้นะครับสวัสดีครับ